แต่ละหม่อง กัน เสียใส่ซุมมันนะ เสียซุมมันทีมของผมนี่แหละมีอยู่ ไล่เบิ่งแป้นพิมพ์ทุกอย่าง ค่อยๆตัดออกมาค่อยปริ้นเอกสารออกมาโทรศัพท์ทุกยี่ห้อ ส่งไปอีพึ่งอย่างเดียวครับ ให้อีพึ่งเฮ็ดอยู่บ้าน ครับ เป็นการป้องกัน ทุกอย่างครับ Security ภายในประเทศไทย สมมุติว่า มีคนใดคนหนึ่ง ก็คือเป็น ผู้ร้ายข้ามชาติ ผู้ร้ายต่างแดนข้ามชาติ เข้ามาก่ออาชญากรรม ภายใน ไม่ใช่ มาใช้พื้นแผ่นดินประเทศไทยก่ออาชญากรรมระดับโลก แค่จุดไฟแช็กอย่างนี้นะ แล้วก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียว ครับ แค่นั้นนะ ให้ไล่เบิ่งมัน แป้นพิมพ์ ซิลิโคนไฟซุ้มไฟสมุนนี่ครับไล่เบิ่งมัน แป้นพิมพ์เบิดเลยมันว่ามันมีรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆ คือเก่าคือเก่ามันก็ต้องไปยุ่ง ถ้าไล่ออกมามันอัดเข้าไปบ่ได้ดอก นอกจากจะเป็นแป้นพิมพ์แบบนี้ แบบกูเฮ็ดไว้นี่ นี่แป้นพิมพ์กระจกนี่ ตัวนี้มันคนละอย่างครับ ที่เราเฮ็ดเบิ่งกดลูกตานี่ ยามคืนนี่ถ้าเป็นแป้นพิมพ์กระจกนะมึงเอ้ยนี่มองมันที่ยากนี่ ลงนี้นึงก็บ่รู้เครื่องไหนนี่ นั่นแหละเข้าใจไหม